หลังจากเสร็จสิ้นคำปราศัยของประธานธนาคารกลางสหรัฐ Jerome Powell ได้สะท้อนให้เห็นถึงความคิดเห็นที่ประมาทเล็กน้อยเกี่ยวกับนโยบายการเงินที่เข้มงวดและการปรับลดอัตราดอกเบี้ยท่ามกลางแรงกดดันด้านเงินเฟ้อที่ดำเนินการอยู่และตลาดแรงงานที่แข็งแกร่งความคืบหน้าในการนำอัตราเงินเฟ้อกลับสู่เป้าหมายที่ สองเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ได้หยุดชะงักลงเนื่องจากความกังวลบางประการทำให้เกิดความกังวลเรื่องของสภาวะเงินฝืดซึ่ง Jerome Powell ปฏิเสธอีกครั้งโดยเขากล่าวว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังคงฟื้นตัวท่ามกลางตลาดแรงงานที่แข็งแกร่งเมื่อพูดถึงอัตราเงินเฟ้อเขาบอกเป็นนัยถึงความกังวลเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อที่ร้อนขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาซึ่งส่งผลให้เฟดสูญเสียความเชื่อมั่นในการลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงต้นปีนี้โดยสำนักงานสถิติแรงงานสหรัฐได้เปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อ พี พี ไอ ประจำเดือนเมษายนในวันนี้ซึ่งกำลังมาแรงใน พี พี ไอ รายเดือนเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับที่คาดการไว้ ศูนย์จุดสาม พี พี ไอ รายเดือนเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าคาดการณ์ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ มาก โดย พี พี ไอ ประจำปีคงอยู่ที่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ และอัตรา พี พี ไอ หลักประจำปีได้เพิ่มขึ้นมาเป็น สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากที่แก้ไขลดลง สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Jerome Powell กล่าวว่าเฟดจะยังคงวิเคราะห์ข้อมูลเศรษฐกิจในไตรมาสต่อไปและต่อสู้กับอัตราเงินเฟ้อเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ สองเปอร์เซ็นต์ โดยจะปฏิเสธการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยใดๆ เจ้าหน้าที่เฟดคนอื่นๆลังเลในการลดอัตราดอกเบี้ยและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่น้อยลงในปีนี้โดยตลาดคริปโตและตลาดหุ้นยังคงอยู่ภายใต้แรงกดดันเนื่องจากผู้ค้ารอข้อมูลเงินเฟ้อ ซี พี ไอ ที่จะประกาศในวันพุธตลาดคาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้อ ซี พี ไอ ต่อปีจะลดลงเหลือ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จาก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นสหรัฐเปิดทรงตัวเมื่อเหล่าเทรดเดอร์แยกแยะข้อมูล พี พี ไอ ใหม่และรอตัวเลข ซี พี ไอ เพื่อเป็นแนวทางเพิ่มเติมเกี่ยวกับแนวโน้มของตลาดโดยทาง ซี เอ็ม อี FedWatch Tool แสดงความน่าจะเป็นที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ยี่สิบห้า basis point เริ่มต้นตั้งแต่เดือนกันยายนและคาดการณ์ว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมในเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมจากข้อมูลเงินเฟ้อใหม่ได้ส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ ดี เอ็กซ์ วาย ลดลงมาเหลือ หนึ่งร้อยห้า และอัตราผลตอบแทนธนบัตรรัฐบาลอายุ สิบ ปีก็ลดลงมาอยู่ที่ สี่จุดสี่เจ็ดหนึ่ง เช่นกัน ในขณะที่ทาง Bitcoin เคลื่อนไหวในทางตรงกันข้ามกับผลตอบแทนของทาง ดี เอ็กซ์ วาย และกระทรวงการคลัง การเพิ่มขึ้นของทั้งสองส่งผลให้ราคา Bitcoin ลดลงเหลือ หกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ทำให้เกิดการเทขายอย่างหนักในตลาด cryptocurrency